สวัสดีครับวันนี้
ครับ
ก็มาถอยคันใหม่นะครับ cbr500r นะครับที่ Honda Nat BigWing นะครับ ก็ซื้อเป็นตัวสีดำนะครับ ก็เดี๋ยว เจ้าหน้าที่เขาจะอธิบายการใช้งานนะครับผม
แบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น ใบกำกับที่ว่า ต้องการจะตรวจจับรถใหม่นะครับตอนนี้จะออกให้ 45 วันนะครับ ถ้าหมด 45 วันแล้ว ตอนนี้สามารถที่ยังไม่ได้ทะเบียนสามารถมาขอเพิ่มเติมได้นะครับเอาตัวเก่ามา เราจะออกให้อีกนะครับ
อ๋อ ครับก็คือเป็นใบเหมือนแทนตอนที่เรายังไม่ได้ทะเบียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็เก็บไว้ กับรถกับกระเป๋าตังค์นะครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นสมุดรับประกัน ตามระยะนะครับ จะมี มาให้เช็คระยะตามที่เขากำหนดนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งาน จะบอกนะครับ การตั้งค่าต่างๆของรถนะครับ การตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ การเช็ค หรือการปรับโช้คนะครับ จะอยู่ในหน้านี้หมดเลยในเล่มนี้นะครับ
ครับ
เชิญทางนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็น CBR 500 นะครับ หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็น ระดับน้ำมันเครื่องนะครับหรือระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ในถังนะครับ สามารถบรรจุได้ประมาณ 17.3 ลิตรนะครับ ส่วนนี้จะบอกรอบเครื่องตั้งแต่ 1,000 รอบจนถึง 10,000 รอบนะครับ ส่วนไฟเรือนไมล์นะครับ จะมีตัวนี้จะเป็น แรงดันน้ำมันเครื่อง ตัวนี้จะขึ้นโชว์ต่อเมื่อแรงดันน้ำมันเครื่องมีปัญหา แล้วก็ น้ำมันเครื่องน้อยเกินผิดปกตินะครับ จะมีตัวนี้ขึ้นโชว์ทันที สามารถเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์นะครับ ส่วนต่อไป ตัวนี้เป็นไฟ engine เครื่องนะครับ ก็คือไฟระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ จะมีพวกเซ็นเซอร์ ทั่วคันนะครับ ส่วนตอนนี้จะขึ้นเตือนต่อเมื่อเราไปติดอะไรแต่งมา หรือว่าเราไปถอดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มีการทำงานไม่ครบวงจร หรือทำงานเกินวงจรนะครับ ตัวนี้จะขึ้นโชว์ทันทีนะครับ สามารถเข้ามาลบโค้ดที่ศูนย์ได้นะครับ ส่วนต่อไป ตัวนี้จะเป็นไฟ heat หม้อน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่บอกเป็นอุณหภูมิ จะบอกแค่ เวลาความร้อนสูงสุดนะครับ ขึ้นเป็นสีแดงค้างเลย ในกรณีขึ้นสีแดงค้าง กรุณาให้จอดประมาณ 10-15 นาทีให้เครื่องยนต์เย็นลง แล้วก็สตาร์ทไปต่อได้นะครับ ส่วนไฟเกียร์ว่างจะบอกแค่เกียร์เดียว ระบบเกียร์จะเป็นเหยียบลง1เกียร์ขึ้น5นะครับ รวมเป็น6เกียร์นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็น ไฟเตือนระบบ HIS ก็คือระบบการป้องกันการโจรกรรมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจชิปเขาให้มา2ดอกนะครับ ตัวนี้ถ้าหายดอกหนึ่งผมแนะนำให้ไปปั๊มเพิ่มนะครับ ก็คือ เราสามารถทำปั๊มเพิ่มได้4ดอก ถ้ามีดอกที่5ปุ๊บจะเหลือแค่ดอกเดียวนะครับ ส่วนกุญแจชิป ถ้าหายทั้ง2ดอกนะครับ ต้องเปลี่ยนเบ้ากุญแจ เปลี่ยนวงแหวนเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ถังฝาถังน้ำมัน แล้วก็ ตัวสวิตช์เปิดเบาะนะครับ
อืมพูดง่ายว่าอย่าหายดีกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายน่าจะเยอะ
แล้วก็ ใช่ครับเปลี่ยน กล่อง ECU ด้วย ECM
ทั้งหมดเท่าไหร่สมมติถ้าผมทำหายหมด
ก็ประมาณ 20,000 ครับ
20,000นะครับถ้าเกิดว่าทำกุญแจหายทั้งสำรองทั้งตัวที่หลักของเรา 20,000 บาทเปลี่ยนหมดเลยทั้งชุด
ครับผม ใช่ครับ ใช่ถ้าหายดอกนึง
นะฮะ
ซื้อมาเพิ่มดอกนึงก็ประมาณ 1,200 บาท1ดอกนะครับ
อืม ครับ
สามารถปั๊มจากข้างนอกได้ แต่ ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ระบบไฟยังใช้ได้ปกติ แต่ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับเพราะยังไม่มีการลงทะเบียนกุญแจนะครับ
อืม ครับ โอเคก็ต้องเก็บไว้ดี
ส่วนต่อไป จะเป็น ไฟ ABS ABS จะดับลงต่อเมื่อ
ก็
ความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
น่าจะลดประมาณ 5% ตัวนี้
นะครับ ในกรณีที่ไม่ดับหรือว่าขึ้นเตือนกระพริบนะครับแสดงว่า ABS หน้าหลังมีปัญหา เราต้องมาเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์ อาจจะมีการ ชำรุดหรือเสียหายนิดหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นได้นะครับ ส่วนวิธีการเซตหน้าจอเรือนไมล์นะครับ
ไปครับ
ให้กด
ไม่ที่ใส่
select กับ set พร้อมกันนะครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ของสูงของต้นดี
จะกระพริบอยู่ที่เวลา
ตัวนู้นสีสูงใส่แค่ปลาย
ตัวนี้จะเป็นระบบ 12 ชั่วโมงนะครับ
ๆก็เดี๋ยวพี่เซตให้เลยนะ
ครับผมเอาครับตัวเองไปพวกเปลี่ยนข้อผม
ตอนนี้ ยังไม่มีนาฬิกา
มาหาค่า
โอเคนะครับเอาต่อไปก่อนเดี๋ยวผมตั้งให้
นี้บ่าย 4 โมง
โอเคตัวนี้จะเป็นความสว่างหน้าจอนะครับ สามารถปรับได้ 5 ระดับนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดถึง drop สุดนะครับ
พอเริ่มหนักๆก็หาไม่เรา
ต่อไป
เคยที่เคยเรา
จะเป็น trip A trip A คือการจับระยะทางรวมนะครับ ก็คือ ที่สามารถจับระยะทางจากอุดรไปขอนแก่นว่าเราใช้ไปกี่กิโลแล้วในทริปนี้นะครับ สามารถจับได้ แล้วก็สามารถลบทริปได้เหมือนกัน
ที่
นะครับ ต่อไป on ก็คือตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดไฟแจ้งเตือน HIS นะครับ สามารถเปิดปิดได้แต่ระบบยังทำงานปกตินะครับ ส่วนต่อไป ตัวนี้จะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยน
อีเบลอะครับ
จากกิโลเมตรเป็นไมล์ได้นะครับ ได้2แบบ
ต้องการรถเล็ก
ครับต่อไป จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ จาก เขาจะคิดเป็นลิตรต่อ100 กิโลเมตรนะครับ
หน้าที่หลักคันในก็คือ
โอเค
ครับ
แล้วก็วิธีการ เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับเชิญฝั่งนี้ครับพี่ ตั้งรถให้ตรง แล้วก็จะมี RML ให้ดูนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับ
นี่นะครับ
ในกรณีเช็คน้ำมันเครื่อง
รถ
ในขณะที่เราขับขี่ให้จอดทิ้งไว้ประมาณ
เข้าแต่รถเข้า 70เลย
10 นาทีนะครับ ให้
50
น้ำมันมันลงมานะครับ
จะแต่
เอาไปเลยสิ
ตอนนี้น้ำมันเครื่องจะเติมอยู่ที่ 2.7 ลิตรนะครับส่วนน้ำยาหล่อเย็นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
ประมาณกี่บาท
ไม่นับแล้วนะแต่ตลอดตอน
การเช็คน้ำยาหล่อเย็นก็เหมือนกับเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ตั้งรถให้ตรง แล้วส่องดูที่ใต้โซ่นะครับ ใต้โซ่ตัวนี้ จะมีกระปุกสีขาวๆนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าแก
ครับ
เดี๋ยวแกทำ
ตัวนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นแบบผสมสำเร็จนะครับ ก็คือจะมีแบบ2แบบ จะมีแบบผสมเองแล้วก็แบบสำเร็จมา ผมแนะนำให้เป็นแบบสำเร็จนะครับ ก็คือถ้าผสมเอง น้ำตามบ้านเราอาจจะทำให้เกิดสนิมได้นะครับ ก็แนะนำให้เป็น แบบสำเร็จ ก็ซื้ออยู่ที่ประมาณกระปุก110 บาทนะครับ
แกแวะนั่นไง
ส่วนการเช็คลมยางก็จะมีตามคู่มือเขาให้มานะครับ หน้า 36 หลัง 42 นะครับ แล้วก็ความตึงหย่อนโซ่นะครับ
ครับ
ครับ มีอะไรสงสัยเพิ่มไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ